กลับมาติดตามรายการกันต่อครับ DR Zooom in วันนี้นะครับจะคุยตัว Adobe กันครับ น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ มี DR ให้เลือกลงทุนในบ้านเรากันด้วย เดี๋ยวไปคุยกับคุณฐกฤตชาติเชิดศักดิ์นะครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบล.กรุงศรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอยครับ
อ่าบางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อบริษัทนี้มาอยู่บ้าง เขาทำซอฟต์วงซอฟต์แวร์นะครับ เล่าให้ฟังหน่อย Adobe นี่เขาทำธุรกิจอะไรอยู่บ้างครับ
โอเคนะฮะผมขอเล่าโครงสร้างรายได้ก่อนแล้วกันนะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากในฝั่งอเมริกานะครับสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
มาจากเอเชีย แล้วก็
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมาจากตัวยุโรปแล้วก็ประเทศอื่นทีนี้บริษัททำอะไรนะมีสามส่วนนะครับส่วนแรกก็คือ Digital Media นะ Digital Media เนี่ยสัดส่วนรายได้เยอะสุดเลย
อืม ครับ
ประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมนะครับถามว่าประกอบด้วยอะไรบ้างพวก Photoshop นะผมคิดว่าคนส่วนใหญ่รู้จักนะครับตัว
เออ จาก Photoshop
Premiere Pro
ครับ
อ่าครับแล้วก็ตัว Acrobat นะครับอันนี้คือประมาณ
อืม
เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาจากส่วนนี้
ครับ
นะครับก็กินประมาณสามในสี่ละอีกสองส่วนก็คือตัว Digital Experience นะครับซึ่งมันเป็นในฝั่งของการเน้น
ฮะ
Solution สำหรับการทำการตลาดดิจิทัล
อืม
นะครับมันเป็น Adobe Experience Cloud ครับที่ใช้ในการวิเคราะห์จัดการลูกค้าสัมพันธ์นะครับสัดส่วนประมาณ
ครับ อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวม
ครับ
ส่วนอีกส่วนน้อยประมาณ หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยก็คือตัว Print and Publishing นะครับ
อืม
คิดเป็นประมาณ หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ฮะเวลาพูดถึงหุ้นเทคโนโลยีหุ้นซอฟต์แวร์บางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันต้องมี growth สิหรือไม่อย่างน้อยๆก็ต้องมี recurring ที่ชัดเจนสิแล้วตัว Adobe นี่มันโดดเด่นตรงไหนฮะ
Recurring ชัดเจนเลยนะ ถ้าดูจากในภาพที่เราโชว์เนี่ยก็คือประมาณเกือบ
อืม
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมเนี่ยนะครับเป็น recurring income
อืม
จากยอด subscription
ครับ
นะครับคนที่ใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับเขาใช้แล้วเขาต้องใช้ต่อ
อะฮะ
นะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมได้เรียงไปอ่ะไอตัวทั้ง
อา
Photoshop ทั้งในฝั่งของ Premiere Pro หรือ Acrobat เนี่ย
อืม
ผมว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นภาพที่คนใช้งานแล้วก็ต้องใช้มันเลยมียอด
ครับ
subscription
อืม
นะครับก็คนยังใช้งานต่อเนื่องครับ
ครับแล้ว growth เขาพอคาดหวังได้ไหมหรือว่าจริงๆจะเรื่อยๆของเขาไปแบบนี้มากกว่า
ผมว่ามันโตได้เรื่อยๆนะถามว่าดูจากอะไรนะฮะดูจากไตรมาสล่าสุดเนี่ยนะครับยอด
อืม ครับ
subscription เนี่ยมันยังโตถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q
อะฮะ
นะครับอ่าทีนี้เนี่ยเรามาดูการเติบโตของภาพรวมนะถ้าดูนักวิเคราะห์นะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยคือประมาณการกำไรปีนี้โตโตระเบิดเลยเนี่ยพี่บอยคือ
ครับ
consensus ค่าโต สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year
อื ม
นะครับอันนี้เนี่ยผมว่า key driver ก็คือสามส่วนเมื่อกี้แหละนะแต่หลักๆเลยก็คือภาพของตัวอุตสาหกรรม tech ตัวอุตสาหกรรม เอ ไอ แล้วก็ตัวบริษัทจดทะเบียนในฝั่งของภาพใหญ่เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็คือต้องใช้ในขาของตัว
ครับ ครับ อืม อืม
ทั้งโปรแกรมต่างๆที่เมื่อกี้ไล่เรียงไปครับ
ครับเขามีไปเกาะธีม เอ ไอ ด้วยถูกไหม
ใช่ครับ คือหลักๆเลยเนี่ยเขาไปลงทุนในขาของตัว Generative เอ ไอ นะ ผ่านเครื่องมืออะไรนะ เครื่องมือตัว Firefly Acrobat เอ ไอ นะครับ แล้วก็ตัว Gen Studio ตรงนี้เนี่ยตลาดก็มองว่ามันอาจจะเป็นการเติบโตรอบใหม่ของตัวบริษัทเลยนะ เพราะว่า
ครับ
อยู่ในอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ในสหรัฐ ซึ่งผมว่าอเมริกาเนี่ยภาพของ
อืม
Cycle Tech มันยังเป็นขาขึ้นเนี่ยนะ แล้วก็การพัฒนาบริการมันยังต่อเนื่อง
ฮะ
ตรงเนี้ยจุดสำคัญที่เราเลือกตัว Adobe ขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าตลาดนะ
ครับ
แถมพอเป็นเจ้าตลาดปุ๊บเนี่ยเขากำหนดราคาขายได้ด้วยนะ
อืม
พอกำหนดราคาขายได้เนี่ยตรงเนี้ยนะครับมันเลยทำให้ภาพของตัวทั้งรายได้แล้วก็คนที่ติดตาม
ครับ
subscription เขาเนี่ยนะครับ
ครับ
พอต้องซื้อเนี่ยรายได้มันก็เลยโตครับไอ้ที่มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมปีนี้ถึงโต
อา
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อา แต่ราคาหุ้นไม่ค่อยสอดคล้องหรือเปล่า เมื่อสักครู่เห็นกราฟอยู่มันก็มันก็แผ่วๆลงมา แล้วก็จริงๆแล้ว NASDAQ เนี่ยเขา all time high ไปเรื่อยๆเลยนะ ทำไมราคาหุ้นตัวนี้ไม่ค่อย perform อะครับ เรามองยังไงบ้าง
คือภาพของตัวหุ้นเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าโอเคมันเป็นภาพของการแกว่งตัว sideway นะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีประเด็นนะอย่างคนอาจจะกังวลภาพของตัวการเติบโตที่เมื่อกี้ผมเกริ่นว่าจริงๆตลาดมันยังมองดีนะแล้วก็ภาพของ
ครับ อืม ครับ
การเร่งหารายได้ใหม่ๆเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้หุ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ perform แต่ผมว่าจุดสำคัญคือถ้าดูเนี่ยนะครับตี downtrend channel มันเพิ่งเบรกขึ้นมานะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าเออภาพของหุ้นเนี่ยจริงๆระยะสั้นมันเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวนะจากการที่
ครับ ครับ
break downtrend channel ขึ้นมาครับ
อา ครับ เดี๋ยวเราคุยเรื่องเทคนิคกันอีกทีหนึ่งผมผมคุยเรื่องธุรกิจกันก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้อะถ้าเป็น Photoshop อะไรเดิมๆ เรารู้ว่าเขาเป็นเจ้าตลาดอยู่แล้ว แต่พอสมมติว่ากระโดดมาเรื่อง เอ ไอ เนี่ยคู่แข่งเก่งๆเพียบเลยนะ แล้วเขาจะรักษาความสามารถในการแข่งขันไว้ได้เหรอครับ
ใช่ครับ คืออีกอันนี้เป็นอีก point หนึ่งนะเรื่องการแข่งขัน
อืม
เพราะว่าถ้าเทียบกับในอุตสาหกรรมเนี่ยถามว่าใครเป็นคู่แข่งของเขาบ้าง
อืม
อันเนี้ย
ครับ
เป็นคำถามที่ผมคิดว่าก็มีส่วนที่ทำให้หุ้นช่วงที่ผ่านมาไม่ perform เพราะว่าถ้าไปดูคู่แข่งเนี่ยจะมีตั้งแต่ Microsoft ที่เป็นเปิด OpenAI นะ Alphabet Canva นะครับอ่าพวกเนี้ยเขามีการลงทุนทั้ง
อืม
เอ ไอ นะครับอ่าภาพตรงนี้มันอาจจะเป็นภาพที่เรียกได้ว่าเป็นปัจจัยนะที่ตลาดอาจจะ concern แต่อย่างที่บอกไปครับจุดแข็ง
ครับ
Adobe คือ Ecosystem ที่ค่อนข้างที่จะเยอะใหญ่นะครับเจ็ดร้อยล้านนะครับ
อืม อืม
คนที่ติดตามแล้วก็ตัว เอ ไอ ใน Workflow ที่มันมีอยู่เดิมนะแถมบริษัทเนี่ยเขามี License นะครับ Licensing Login กับองค์กรด้วยเรื่องความปลอดภัยนะผมว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่บริษัทเนี่ยผมว่าเทียบกับคู่แข่งเขาเหนือกว่า
ครับ อา
นะครับการรักษาความเป็นผู้นำเขามีนะครับ
ครับ มันมี story ให้ลงทุนในระยะแบบสั้นถึงกลางได้ไหม คือโอเคเราอาจจะพื้นฐานระยะยาวก็ว่าอีกทีเนี่ย แต่เมื่อสักครู่เนี่ยเราเห็นโอกาสของราคาที่มันจะขยับขึ้นมาได้บ้างมากน้อยแค่ไหนอะ
ผมคิดว่าเรื่องทิศทางผลประกอบการเลยนะ ปีนี้โต สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลยุทธ์นะฮะสำคัญก็คือการเร่ง
อืม
innovation เนี่ยพวกผลิตภัณฑ์
ครับ
เอ ไอ ตัวใหม่เนี่ยนะฮะผมว่าอันนี้ก็จะเป็นอันอันนึงที่น่าจะหนุนในฝั่งของตัวรายได้นะครับแล้วการเติบโตในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับผมว่าการขยายไประดับตัว
ครับ อืม
global adoption เนี่ยพวก ecosystem ที่เน้น partner enterprise integration ในฝั่งต่างประเทศอย่างที่เมื่อกี้ผมได้เรียนไปว่า
ครับ อืม
สัดส่วนรายได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บริษัทเนี่ยเขาครองมาจากอเมริกาเนี่ยประเทศอื่นเขาก็ผมคิดว่ามันโตตาม tech อะครับตามตัวเทคโนโลยีตาม
ครับ
เอ ไอ ตามคอมพิวเตอร์ที่คนเนี่ยใช้ใช้งานกันมากขึ้นเดี๋ยวนี้คนก็ท่องท่องเน็ตหรือว่าตัดต่อนะครับอย่าง
อืม
คนใกล้ตัวเงี้ยรุ่นหลานอย่างเงี้ยผมก็โอ้ทำโปรแกรมกันเก่งมากนะผมว่าตัวนี้มันก็จะเป็น
อาใช่
key driver การเติบโตครับ
ครับ เราต้องคุยกับรุ่นหลานแล้วนะ เออ สมัยนี้รุ่นเราเราอาจจะไม่ค่อยสันทัด <chuckles> พวก อะไรพวกนี้แล้ว
<laughs>
เราไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายลูกค้าหลักเขาแล้ว แล้วแบบนี้เราแนะนำในเชิงกลยุทธ์การลงทุนยังไงบ้างครับ
คือภาพของการลงทุนเนี่ยนะผมคิดว่าตัวราคาหุ้นก่อนนะคือถ้าอิงอ่ะอิงตัวราคาเป้าหมายของหุ้นแม่เนี่ย Adobe เนี่ยนะครับ
ครับ
consensus ประเมินที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญนะนะ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญอันนี้จะเป็น target price ที่ยังมี gap พอสมควรเลยนะเพราะราคาปัจจุบันเนี่ย
อืม
สามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญเองบวกลบแถวๆนี้นะครับทีนี้ถ้าเกิดดีดกลับมาเป็น
ครับ
DR เนี่ย เอ ดี บี อี ศูนย์หก เนี่ยนะครับก็เหมือนกันนะราคาเป้าหมายเนี่ย convert มาในรูปของไทยบาทเนี่ยใช้อัตราแลกเปลี่ยน สามสิบสองจุดสี่สี่ เนี่ยนะครับ
ครับ
อยู่ที่ สามจุดเก้าแปด บาท ผมเลยคิดว่าอันเนี้ยเป้าทางพื้นฐานมี
อืม
upside แล้วก็ในฝั่งของขาเทคนิคเนี่ยมันจะมีภาพของหุ้นที่เริ่มเป็นลักษณะคือ sideway to sideway up นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นตัว DR เนี่ยแนวรับจะอยู่แถวๆสองบาทเก้ากับสองบาทแปดสตางค์นะแนวต้านระยะแรกเนี่ยจะอยู่แถวๆสามบาทสิบกับสามบาทยี่สิบก่อนแต่ถ้าผิดทางเนี่ยสามอ่ะขออภัยสองบาทแปดสิบแปดนะอันนี้จะเป็นภาพที่ผมคิดว่าลุ้นในการเทรดนะเทรดคือตัวนี้เราแนะนำเป็น
อืม ครับ อืม ครับ
trading ครับ
อืม แต่จริงๆเป้าหมายไกลมาก ถ้าสมมุติว่าอยากถือยาวพอได้ไหม หรือว่าจริงๆเราแนะนำยังไงครับ
ผมคิดว่าเป้าระยะยาวเนี่ยนะครับ target price ที่ตลาดให้ไว้เนี่ยนะครับผมคิดว่ายังดูน่าสนใจเพราะว่ามองระยะกลางยาวเนี่ยผมว่าตลาดยังมั่นใจในโมเดล Subscription นะและการเติบโตของ
ครับ
เอ ไอ นะครับแล้วก็ภาพของการเข้าลงทุนตอนนี้นะผมคิดว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวนะที่
อืม
laggard เมื่อเทียบกับเพื่อนๆเขาที่เป็น
อืม
tech ครับ
ครับ ตอนนี้เขาเทรด พี อี แพงไหมครับ
อ่าผมอันนี้เอาภาพนี้ให้ดูนะ พี อี ของเขาเนี่ยจะอยู่แถว สิบเจ็ดจุดเก้าสี่ เท่านะครับเทียบกับค่าเฉลี่ยอยู่แถวๆ
อ๋อ
สามสิบเก้าจุดแปด เท่าเลยเป็นที่มาด้วยว่า
อื
ตัว full valuation เนี่ยนะครับอิง
มๆๆๆๆ
พี อี ที่เป็น forward นะ forward พี
ครับ
อี เนี่ยถือว่าถูกกว่าค่าเฉลี่ยตลาดเนี่ยพอสมควรครับ
ครับ เออ หลายๆอย่างดูดีนะครับ มีอะไรต้องระมัดระวังสำหรับตัวนี้ไหม
ก็ผมคิดว่าความเสี่ยงก็คือภาพของ tech เนี่ยแหละนะครับ ก็คือคู่แข่งนะคู่แข่งอย่างที่เมื่อกี้ผมได้เรียนไปว่ามันก็มีการเข้ามา
ครับ
ของเจ้าตลาดนะครับในในฝั่งของตัวอื่นนะอ่าอย่าง
อืม ใช่ใช่
Microsoft อย่างในขาของตัวบริษัท tech อื่นๆ อันนี้คือความเสี่ยงแล้วก็อีกขาหนึ่งก็คือความผันผวนของตัวตลาดหุ้นภาพใหญ่อะครับคือพอหุ้น tech ตอนนี้ต้องยอมรับว่าตลาดหุ้นอเมริกาที่มันขึ้นมามันได้ด้วยหุ้น tech นะสมมติมันจบรอบขาลงเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะลงตามเพื่อนนะแต่ผมคิดว่าจุดแข็งเขาคือราคามันยัง
ครับ อืม
laggard นะครับพี่บอยนะครับก็ไม่ได้ถ้าจะลงก็อาจจะไม่ได้อยู่โซนบนไม่เหมือนตัวอื่น
ครับ อืมอืมอืม
tech อื่นๆ
อืม NASDAQ นี่โดยรวมดูดูดูน่ากลัวหรือยัง <laughs> โดยส่วนตัวคุณฐกฤต
เอ่อผมว่าทั้ง NASDAQ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ก็ดูเป็นจุดที่น่าระวังเพราะว่าอะไรตอนเนี้ย เอส แอนด์ พี มันขึ้น New High นะแต่ผมไปดูเนี่ยเปอร์เซ็นต์จำนวนหุ้นที่ทำ ห้าสิบสอง week high หรือว่าจำนวนหุ้นที่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย
อืม ครับ
สองร้อย วันเนี่ยมันยังต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยครับผมเลยคิดว่าที่มันขึ้นมาตรงนี้มันมาจากหุ้น
อา
Tech Magnified เซเว่น
ไม่กี่ตัว อืม
อ่าไม่กี่ตัวครับ
อืมอืมอืมอ่าอาจจะต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าถ้าตัวใหญ่ไหลลงนี่ก็อาจจะน่ากังวลได้ งั้นทิ้งท้ายก่อนจากกันครับ ถ้าใครอยากตามข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการลงทุนต่างประเทศนะครับ ทางกรุงศรีมีให้ติดตามได้ยังไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆคนที่เปิดพอร์ตกับ ทางหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยนะครับก็จะเข้าถึงตัวบทวิเคราะห์ตัว DR นะทั้งทีมกลยุทธ์เราทำข้อมูลมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะออกเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็มุมมองทางเทคนิคแล้วก็มีนะคือจริงๆสามารถติดตามรายการผ่านตัวรายการ Double Espresso นะครับช่วงเช้านะแปดโมงเนี่ยนะก็จะมีการวิเคราะห์ตัว
ครับ อืม
DR กราฟแท่งเทียนด้วยครับ
โอเค ครับ ได้ก็ดู Double Espresso เสร็จแล้วค่อยมาดูรายการเรากันได้ <laughs> โอเค
<laughs>
วันนี้ขอบคุณคุณฐกฤตนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ